ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a card ในหัวข้อ จักรวาลและดวงดาวที่คุณจากมา มาเช็คกันดูนะคะว่าจักรวาลดวงดาวไหนกันบ้างนะที่คุณจากมาเนิ่นนานแสนนาน บางคนอาจจะเป็น Star Seed บางคนอาจจะเป็น Light Worker บางคนอาจจะเคยใช้ชีวิตอยู่ในจักรวาลและกาแล็กซี่อื่นๆมาก่อน ก็ลองเช็คกันดูแบบขำๆนะคะ สำหรับการเลือกกองไพ่ทั้งหมด สาม กอง ตุ๊กตา สาม ตัว ใครเลือกได้แล้วลงไปดู Time Stamp ด้านล่างนะคะ แต่แม่หมอเชื่อว่าคุณจะรู้ด้วยจิตวิญญาณของคุณอยู่แล้วว่าคุณมาจากที่ไหน และคุณเป็นใคร ขอแค่คุณฝึกที่จะสร้างสรรค์และยอมรับความแปลกใหม่ของปาฏิหาริย์ในเส้นทางของจิตวิญญาณและชีวิต และคุณจะได้รู้ในสิ่งที่คุณอยากจะรู้อย่างแน่นอนนะคะ และตรงนี้ก็เป็นแค่เส้นทางหนึ่งในการ guideline สำหรับการได้รู้จักตัวตนในอดีตชาติที่อยู่ในจักรวาลกาแล็กซี่และดวงดาวต่างๆ ก็ดูกันไว้ขำๆได้ค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม ลองไปเช็ค Playlist Podcast ของ Star Seed แล้วก็ Light Worker ดูนะคะ เราใส่เอาไว้ให้หลายดวงดาวกันเลยทีเดียวนะคะ อาจจะได้ไปดูสตอรี่เรื่องราวของดวงดาวต่างๆ เผื่อจะรู้สึก connect กับดวงดาวดวงไหน นั่นก็อาจจะเป็นโจทย์ที่คุณเคยอยู่ คุณเคยได้ปฏิสัมพันธ์อะไรบางอย่างก็เป็นไปได้นะคะ แล้วไปเช็คกันเลยค่ะว่าแต่ละคนจะเคยมาจากจักรวาลและดาวดวงไหนกันบ้าง ไปกันเลยค่ะสวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่หนึ่งในหัวข้อจักรวาลและดวงดาวที่คุณจากมา มาเช็คกันว่าจักรวาลและดวงดาวที่คุณเคยอยู่นั้นเป็นแบบไหนกันบ้าง สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ มันจะมีความเกี่ยวเนื่องกับการเป็นครุ การเป็นครู การเป็นผู้เติมเต็ม การเป็นผู้สื่อสาร สิ่งเหล่านี้เหมือนคุณจากมาเนิ่นนานมากแล้วนะ แต่ในจิตวิญญาณของคุณยังคงจดจำได้นะคะ บางคนอาจมีภพชาติในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอียิปต์ กับอะไรบางอย่างที่มันเป็นช่วงของอียิปต์ พีระมิด คลีโอพัตรา อะไรพวกนี้นะคะ และตัวคุณมีความอิสระมากๆในดวงดาวเก่าๆนั้น เรื่องราวของคุณมันซ้อนทับกับการมีปัญญาญาณและการเป็นผู้นำศาสนาการตื่นรู้ เราว่าคุณมีภพชาติในโลกนะคะ คุณอาจจะเคยเป็น lightworker เป็นครูครูบาอาจารย์ที่คอยส่องแสงสว่างให้กับผู้คน นำทางผู้คนให้ได้เรียนรู้เรื่องราวของชะตากรรม วิบากกรรม จิตใต้สำนึก การเข้าถึงความสงบของจิตวิญญาณและเสียงหัวใจ และสิ่งเหล่านี้มัน มันมีความแบบไม่ได้ไกลจากโลกมากอะ มันอาจจะอยู่ใกล้ๆ ไม่ได้อยู่ห่างไกลมากนัก และคุณเฝ้าดูเรื่องราวต่างๆของมนุษย์โลกจนถึงช่วงวันหนึ่งที่คุณลงมาเป็นครุ ในอาจจะเป็นภพชาติของการแบบอยู่ในอียิปต์ อยู่ในวัฒนธรรมโบราณ ที่คุณเป็นคล้ายๆเขาเรียกอะไรนะ นักปราชญ์เหรอ เออ ในช่วงเวลานั้นของโลกก็เป็นไปได้ค่ะ และดวงดาวของคุณมันมีความใกล้ๆในกาแล็กซี่เดียวกันนะ อาจจะเป็นดาวพุธ หรือว่าดาวพฤหัสก็ได้ ซึ่งมันมีความเหมือนคุณเฝ้ามองโลกอ่ะ แล้วคุณ คุณไม่ได้ห่างจากโลกมากนัก และคุณก็มีภพชาติในการลงมาเป็น lightworker ในโลกนี้มาก่อนแล้วด้วย และสำหรับคุณมาด้วยสาเหตุใดในการมาอยู่ในภพชาตินี้นะคะ มันมีสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการมากๆในการลงมารักษาสมดุล และการนำพา การ นำพาดวงจิต เข้าสู่ ความมุ่งมั่น ความชัดเจน ความแข็งแกร่ง ในการตื่นรู้ ในการเชื่อมโยงกับพระแม่ธรณี ในการเชื่อมโยงกับความอุดมสมบูรณ์ภายในจิตใจ ในการขจัดอัตตา ตัวตน เพราะงั้น คุณจึงเหมือน เหมือนเป็นนักรบทางสติปัญญา คือใช้คำว่านักปราชญ์ก็ไม่เชิง เป็นนักปราชญ์บวกนักรบแล้วกันนะ เพราะมันมีไพ่ดาบแล้วมันมีความแข็งแกร่ง มันมีความกล้าและอัศวินขี่ม้าเนี่ย มันก็เป็นสัญชาตญาณของผู้กล้า แต่เป็นผู้กล้าแบบที่ไม่ได้ใช้ดาบแทงชาวบ้านอะ เป็นผู้กล้าที่ใช้สติปัญญาในการสู้กับอัตตาและตัวตน สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คุณตั้งโจทย์เอาไว้ที่จะลงมา ที่นี่ เพื่อสร้างความสมดุล สร้างความสมบูรณ์และความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณ ในการนำพาผู้คนให้กลับคืนสู่ความ ศรัทธาในตัวตนภายในของตัวเอง และก็ต่อสู้กับเดวิลด้วยนะคะ บางทีคุณอาจจะมีความเป็นเทพเจ้าเป็นอะไรที่มันแนวแบบสายบู๊หน่อยๆ เป็นเทพกวนอูก็ได้นะ สิ่งเหล่านี้เหมือนคุณคอนเน็กท่านอยู่อะและมันเป็นการเชื่อมต่อส่งพลังงานเพื่อทำภารกิจโดยเฉพาะนะคะ และสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก เขาบอกให้เลือกมุมมองความรักเสมอนะคะ เมื่อคุณเข้าสู่การผลักดันตัวเองให้บริสุทธิ์ใจในเรื่องราวต่างๆของอวิชชา ตัณหากิเลสต่างๆ คุณจะต้องเปลี่ยนมุมมองของคุณไปอยู่ในเส้นทางของความรักเสมอ อย่าหลงไปกับความกลัว ความทุกข์ และความขาดแคลน เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นสิ่งนั้น แต่คุณเกิดมาเพื่อทำภารกิจในการสรรสร้างและการชักนำผู้คนให้ก้าวผ่านอัตตาตัวตนไปสู่ความมั่งคั่งจากภายในจิตวิญญาณอย่างแท้จริง และคุณลงมาเพื่อเป็นนักรบที่เป็นนักปราชญ์อยู่ในตัว มันจึงมีพลังงานของการแบบ คุณจะต้องบริหารจิตใจให้ก้าวผ่านความกลัวและความอึดอัดใจตลอดเวลา และสิ่งเหล่านี้ความมุ่งมั่นที่ชัดเจน ความเชื่อมั่นในความกล้าหาญของคุณ มันจะนำพาคุณไปสู่ปัญญาญาณและการตื่นรู้และตอนนี้อาจจะยังยังไม่ถึงจุดนั้นนะ เพราะมันมีพลังงานของความเจ็บปวดและการรอคอยบางสิ่งบางอย่าง แต่แน่นอนว่าคุณมีความเป็น Empress อยู่ข้างในคุณอยู่แล้ว มีความมั่นอะไรมั่นคง และสมบูรณ์แบบอยู่ในตัวคุณอยู่แล้ว เพราะงั้นขอให้เชื่อในสิ่งนี้นะคะ และพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ มันยังมีความกลัว มีความเจ็บปวด และมีความอดทนรอคอยอะไรบางอย่างของคุณอยู่ซึ่งมันบอกว่าคุณยังไปไม่ถึงในจุดที่มันใช่ตัวตนจริงๆของคุณ แต่ในช่วงเวลาที่คุณเลือกลงมาเกิดเนี่ย คุณมาด้วยจิตใจที่เต็มร้อยมากๆเลย ฉันจะต้องทำได้ ฉันจะไปต่อให้สุด ฉันเคยอยู่ในภพชาติของโลกมนุษย์มาแล้วด้วยนะ มันมีภพชาตินะคะ เกี่ยวกับอียิปต์ เกี่ยวกับปัญญาภายใน เกี่ยวกับเทพเจ้าต่างๆ ที่คุณฝากตัวเป็นคุรุเป็นลูกศิษย์อะไรต่างๆไว้ เพราะงั้นตรงเนี้ยค่ะมันอีกนิดนึงที่คุณจะเอาชนะความกลัว ความเจ็บปวด การรอคอยของคุณ และเมื่อคุณผ่านไปได้ คุณจะได้เป็นตัวจริงของคุณ ที่คุณเคยเลือกเอาไว้ก่อนลงมาเกิดนะคะ และดวงดาวที่น่าจะใช่สำหรับคุณที่คุณจากมา ก็อยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือกเนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนไกลเลย อาจจะเป็นดาวพุธดาวพฤหัส หรือว่ามีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องราวของอียิปต์โบราณด้วยนะคะ สำหรับภพชาติของคุณ และนี่ก็คือเรื่องราวของคนที่เลือกกองที่หนึ่งสำหรับจักรวาลและดวงดาวที่คุณจากมา ใครที่อยากจะรู้เรื่องดวงดาวหรือ Star Seed เพิ่มเติมก็ไปฟังในพอดแคสต์ของ MinervaTarot ได้นะคะ และก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุย อาจจะเคยมีความทรงจำอะไรที่มันน่าสนใจก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกคอมเมนต์และทุกคนที่สมัคร เอฟ ซี ช่องให้เราเพื่อเป็นกำลังใจแก่กันและกันค่ะ และพบเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่สองสำหรับ Pick a card ในหัวข้อ จักรวาลและดวงดาวที่คุณจากมา สำหรับ ตรงหัวข้อเลยนะคะ จักรวาลและดวงดาวที่คุณจากมานั้นมันจะเป็นเรื่องราวแบบไหนกันบ้าง สิ่งที่คุณจากมามันมีความเป็น Star Seed อยู่ในนั้นนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นผู้คนที่เหมือนอยู่ในดวงดาวที่เขาตื่นรู้แล้วอะ เป็นดวงดาวที่มีปีชาญาณ มีความอิสระและอาจจะเกี่ยวกับ พลังงานของธรรมชาติ พลังงานของสัตว์ อาจจะเป็น Star Seed ของชาวซีเรียนก็ได้นะคะ และซีเรียนที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ก็น่าจะเป็นพวกซีเรียน A ซึ่งจะมีเรื่องราวของสิ่งมีชีวิต เขาเรียกว่าเป็นดาวสุนัขใหญ่อะค่ะ แล้วก็เหมือนจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวโยงกับสัตว์ต่างๆในดวงดาวนั้น เหมือนคุณค่อนข้างจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตในดวงดาวนั้นๆมาพอสมควรและมันอิ่มเอมจนคุณรู้สึกเฉยๆกับมันแล้ว คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณอยากจะลองผจญภัย คุณอยากจะลองทิ้งอะไรเดิมๆเพื่อไปค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อไปค้นหาอิสรภาพและปัญญาญาณของตัวคุณเอง สิ่งเหล่านี้นะคะ เหตุปัจจัยที่คุณจาก ดวงดาวนั้นมา ก็คือการที่คุณอยากจะ ทดลองเริ่มต้น passion อะไรใหม่ๆในชีวิต มันมีสิ่งที่คุณอยากจะได้ไว้ครอบครองในเรื่องของปัญญา เรื่องของความรู้ เรื่องของสัจธรรมการปลีกวิเวกหรือการได้ ทดลองใช้ชีวิตนะคะ เหมือนสาเหตุที่คุณจากมาเพื่อมาลองใช้ชีวิตแบบชาวโลกอะ อารมณ์แบบมองอยู่นานแล้ว อยากรู้จังเลยว่าพอมาอยู่ในอรรถรสของชีวิตแล้ว มันจะเป็นยังไงนะคะ อยากลองหาเงิน อยากลองไปถือศีลไปบวช อยากลองทำอะไรตาม passion อยากลองเป็นเศรษฐี อยากลอง ใช้ชีวิตแบบ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้มีปัญญาญาณภายใน เหมือนคุณอยากลงมาลองอะค่ะ คุณก็เลยเลือกที่จะเป็น starseed ที่ลงมาเพื่อช่วยผลักดันอะไรบางอย่างในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น แต่มันเหมือนคุณอาจจะไม่ได้มีภารกิจอะไรที่มันเป็นหลักมากๆ นอกจากการที่คุณได้มาเสพอรรถรสในการใช้ชีวิตและการผลักดันเรื่องราวบางอย่าง คุณอาจจะอยากลองมีแฟนก็ได้นะ เพราะมันเป็นราชาราชินีเหรียญนะคะ มันมีความเหมือน คุณต้องการอะไรบางอย่างที่ที่เป็นอรรถรสในการลงมาเรียนรู้อะ และสำหรับคำแนะนำไพ่นะคะ เขาก็บอกว่าตัวตนของคุณเนี่ยมัน มันยังมีความ อะไรบางอย่างเกี่ยวกับภารกิจอยู่นะ ซึ่งมันยังไม่เปิดในช่วงเวลานี้ เพราะคุณยังไม่พ้นจากทัศนคติของความขาดแคลนอะ มันยังไม่พ้นเดวิลที่ทางโลกเขาสอนเรามาว่าชีวิตมันคือความเจ็บปวดและความขาดแคลน คุณต้องทำงานหนักคุณจึงจะมีรายได้ สิ่งนี้มันเหมือนมันบล็อกคุณเอาไว้ แล้วไพ่เขาอยากจะบอกว่า คุณจะต้องให้เวลาในการปลดบล็อกตรงนี้ และคุณต้องรู้ว่าคุณมาที่นี่เพื่อเรียนรู้ประสบการณ์ทางจิตวิญญาณและสอบผ่าน เพื่อค้นพบ รักแท้ ในตัวตนของตัวคุณเอง เพื่อเข้าถึงชีวิตที่มีความสมัครสมานสามัคคีปรองดอง ความปรองดองจะทำให้เกิดพลังที่มีพลังงานมหาศาล เมื่อจิตวิญญาณคุณ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับใคร ไม่รู้สึกโกรธเกลียดหรือว่าเครียดแค้นใดๆกับใคร คุณแค่ส่งพลังงานแห่งความรักที่คุณมีออกไปให้กับโลกใบนี้ในทุกๆวัน จิตวิญญาณภายในของคุณจะค่อยๆหล่อเลี้ยงความรักเหล่านั้นให้แก่ตัวคุณเองเช่นเดียวกัน และคุณจะผ่านเรื่องราวต่างๆที่เป็นบทเรียนทางจิตวิญญาณ ที่คุณจะได้รับ เพื่อเป็นประสบการณ์ในการลงมาเกิด เพื่อเป็นอรรถรสในความทรงจำของจิตวิญญาณ และคุณจะผ่านมันไป ด้วยความเข้าใจและความอ่อนโยน เมื่อคุณพร้อมกับบททดสอบ ที่จะเข้ามา ขอให้คุณวางเท้าของคุณเอาไว้ด้วยความเชื่อมั่นในเสียงหัวใจของตัวคุณเอง เมื่อคุณเชื่อเสียงหัวใจของคุณ คุณจะพบว่าทุกบทเรียนในการเรียนรู้ มันเป็นแค่ชั่วขณะหนึ่งของชีวิต แต่มันจะไม่ใช่สิ่งที่ คุณจะต้องยึดติดหรือว่าเจ็บปวดกับมัน บางคนเข้ามาเพื่อฝากเรื่องราวและความทรงจำเอาไว้ มันอาจจะแค่ชั่วขณะ แต่มันเป็นความจดจำที่มันยาวนาน แต่สิ่งเหล่านี้คุณต้องอยู่กับมันนะคะ อยู่กับมันอย่างเข้าใจ ในวันที่คุณ ยังไม่สามารถที่จะเข้าใจความทรงจำที่สวยงามได้ มันจะมีความเจ็บปวด มันจะมีความทุกข์ มันจะมีความโหยหาและขาดแคลนเข้ามาแทรกซึมอยู่ในหัวใจ แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณเข้าใจว่าทุกบทเรียนทุกประสบการณ์ในชีวิต มันมีความสวยงามอยู่ในนั้น และคุณเลือกจำแต่สิ่งดีๆได้ และคุณให้อภัยกับสิ่งที่มันเข้ามา ถึงมันจะฝังในใจคุณ แต่คุณมองมันในมุมมองของความรัก ในมุมมองของความสวยงาม มันจะไม่ทำร้ายคุณ ถึงแม้มันจะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตในทุกความทรงจำ แต่คุณจะอยู่กับมันได้อย่างสามัคคีปรองดอง ให้อภัยเข้าใจ และเมตตา เพราะงั้นคนที่เลือกกองนี้นะคะ คุณเป็นจิตวิญญาณขั้นสูงที่มีการบ่มเพาะปัญญาญาณภายในและค้นพบอิสรภาพของจิตวิญญาณอยู่แล้ว เพียงแค่คุณลงมารับประสบการณ์เพื่อเรียนรู้และหล่อหลอม เส้นทางของจิตวิญญาณคุณเท่านั้นเอง และเมื่อคุณละทิ้งสิ่งที่คุณยึดติดในช่วงเวลาของการบ่มเพาะที่คุณเกิดจนโตมา คุณจะค้นพบพลังงานความบริสุทธิ์ที่อยู่ข้างใน คุณจะค้นพบจิตวิญญาณเดิมแท้ของคุณที่แข็งแกร่ง และมีความโอบอ้อม อารี มีความเชื่อมั่น มีความศรัทธาจากภายใน เมื่อคุณฟังเสียงหัวใจของคุณเอง คุณจะรู้ว่าคุณลงมาที่นี่เพื่อทำอะไร ขอให้คุณเชื่อมั่นและไว้วางใจหัวใจของตัวคุณเองนะคะ คุณจะผ่านทุกสิ่งทุกบทเรียนไปได้อย่างแน่นอน เพราะคุณมีพลังของปัญญาญาณจากข้างใน และคุณเป็นสตาร์ซีดที่มาจากดวงดาวที่มีการตื่นรู้ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นชาวซีเรียน หรือว่าอาจจะเป็นผู้ที่มีภูมิปัญญาในเรื่องราวของดวงดาวอื่นๆก็ได้ แต่ว่าในนี้เหมือนพลังงานมันไปที่ชาวซีเรียนนะคะ แล้วยังไงก็ตามนะคะ ขอให้คุณมีกำลังใจและสร้างกำลังใจให้กับตัวเองในทุกๆวัน ในทุกบทเรียนที่จะเข้ามา มันเป็นเพียงแค่ประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ และเมื่อคุณเชื่อว่าคุณผ่าน คุณก็จะผ่านมันได้ในที่สุดค่ะ หากต้องการดูดวงส่วนตัวหรือรับการไลฟ์โค้ชทักทายกันมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และทุกคอมเมนต์ และทุกคนที่สมัคร เอฟ ซี ช่องเป็นกำลังใจแก่กันและกันด้วยค่ะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สามในหัวข้อ จักรวาลและดวงดาวที่คุณจากมา สำหรับดวงดาวที่คุณจากมานะคะ ดาวดวงนั้นก็เหมือนจะเป็นซีเรียนอีกแล้วนะคะ รู้สึกมีซีเรียนสองกองเลยเนาะ แต่ว่าอันนี้ของคุณเนี่ยมันมีความเป็นซีเรียนที่ชัดเจนในเรื่องของซีเรียน ซีเรียน บี นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับน้ำ เกี่ยวกับวาฬ เกี่ยวกับปลาโลมา เกี่ยวกับสัญชาตญาณการตื่นรู้จากข้างใน แล้วก็มันมีเรื่องราวของดินแดนที่เชื่อมโยงกับจักระหัวใจของคุณ ซึ่งคุณอาจจะสามารถที่จะเชื่อมโยงกับเขาได้ สามารถที่จะติดต่อกับครูรุกับ Higher Self ของคุณที่ยังอยู่ในดินแดนนั้นอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้มันเหมือนกับมันมีภารกิจบางอย่างที่คุณได้รับ และสิ่งเหล่านี้มันก็คือสาเหตุที่คุณจากดวงดาวของคุณมา มันมีเรื่องราวของความกล้าหาญในการเลือกที่จะเปลี่ยนแปลง เลือกที่จะผ่านจุดของการยึดติดสิ่งเก่าๆ เพื่อเข้ามาสู่การเป็นผู้นำ เพื่อเข้ามาสู่การเปลี่ยนแปลง สิ่งที่คุณจะลงมาเพื่อทำสิ่งนั้น มันเหมือนคุณลงมาที่โลกใบนี้เพื่อการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง เป็นการออกรบ เป็นการเตรียมเข้าสู่การสู้รบอย่างแท้จริงค่ะ มันเป็นการเปลี่ยนโลกนี้อะค่ะ เป็นการลงมาเพื่อเปลี่ยนโลก มันเป็นจุดประสงค์ที่คุณต้องออกจากดวงดาวซีเรียน ซีเรียนบีที่คุณเคยอยู่ และคุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะ มันเหมือนมีพรรคพวกเหรอ อารมณ์แบบมีพวกพ้อง มีเพื่อน มีทุกอย่างที่เหมือนคุยกันเอาไว้อะเกี่ยวกับภารกิจเนี้ย คุณไม่ได้ลงมาแล้วมาตายคนเดียวนะ มันเหมือนคุณมี มีเพื่อนๆที่สนับสนุนคุณจากดวงดาวนั้นๆ ที่คอยให้กำลังใจคุณตลอดเวลาและเหมือนคุณก็ยังเชื่อมต่อกับเขาได้จากการฟังเสียงหัวใจ จากการผ่านในเรื่องของเซนส์ เรื่องของความฝัน ลางสังหรณ์ อะไรพวกนี้ และคุณตั้งใจอย่างแน่วแน่เพื่อลงมาเปลี่ยนโลกใบนี้ และมันมีการเชื่อมโยงกับพระแม่ธรณีของไพ่ The World ด้วยนะคะ และสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเขาบอกว่า ในทุกความเจ็บปวด มันคือโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้ความแข็งแกร่งของตัวคุณเอง การที่คุณเป็นผู้ให้อะค่ะ บางครั้งมันอาจจะทำให้คุณเจ็บ แต่เมื่อคุณสมดุลและเข้าใจ คุณจะรู้ว่าการให้ของคุณนั้น มันจะให้ยังไงที่ไม่เบียดเบียนตัวเอง และสิ่งที่สำคัญคือคุณจะต้องอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสภาพแวดล้อมเดิมๆ ให้อยู่เป็น ให้อยู่ได้ ให้อยู่ด้วยความเข้าใจ เมื่อจิตใจของคุณนั้นสามารถเอาชนะใจคุณเองได้ ทุกอย่างที่อยู่ข้างนอกจะไม่ส่งผลอะไรกับคุณเลย สิ่งที่สำคัญคือไพ่เขาอยากให้คุณมีพลังใจ ในชัยชนะด้วยปัญญาจากภายในอย่างแท้จริง ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ เราสั่งสมประสบการณ์ทีละเล็กทีละน้อย ด้วยความรู้สึกที่ตื่นรู้ตลอดเวลา ด้วยความสดใหม่ของชีวิตตลอดเวลา ด้วยการขอบคุณทุกสิ่งในชีวิต ในทุกๆวัน ผู้คนที่เข้ามาในชีวิต ประสบการณ์ที่เข้ามาในชีวิต เรื่องราวที่เข้ามาในชีวิต แม้มันจะเป็นชีวิตประจำวันที่มันซ้ำซากจำเจเดิมๆ แต่ทุกอย่างมันจะสดใหม่ในทุกๆวัน เมื่อคุณดูมันด้วยสายตาของการตื่นรู้ ด้วยสายตาของความเข้าใจ ด้วยสายตาที่เป็นมิตร และขอบคุณกับทุกสรรพสิ่ง กตัญญูรู้คุณกับทุกทรัพยากรที่เข้ามาให้คุณได้ใช้ เข้ามาให้คุณได้สั่งสมประสบการณ์ คุณมาที่นี่เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นะคะ เปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น แต่สิ่งแรกที่คุณต้องเปลี่ยน มันคือหัวใจอันยิ่งใหญ่ในการรับรู้โลกภายในของตัวคุณเอง เมื่อคุณรับรู้โลกภายในของคุณอย่างเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ด้วยความสุข คุณจะรับรู้โลกภายนอก ด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ และความสุขจะอยู่กับคุณ อย่างนิรันดร บางครั้งคุณอาจจะเหนื่อยจากการเป็น lightworker คุณอาจจะเหนื่อยจากการช่วยเหลือคนอื่น คุณอาจจะรู้สึกสะบักสะบอมท้อแท้ และเบียดเบียนตัวเองมากๆ แต่นั่นคือสิ่งที่คุณเลือกเพื่อจะลงมาเปลี่ยนโลก แต่คุณจะมีพลังงานที่จะเปลี่ยนโลกได้ก็ต่อเมื่อ คุณเปลี่ยนหัวใจของการตื่นรู้ภายในของคุณให้ได้ซะก่อน เมื่อคุณเข้าถึงพลังงานภายใน เวลาที่คุณส่งจิตออกไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ พลังงานที่คุณเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณดั้งเดิมของคุณนั้น มันจะมหาศาลมากมาย ไม่มีวันหมด และคุณจะไม่เหนื่อย แล้วคุณจะไม่ท้อ และคุณจะไม่มาถามตัวเองว่าฉันทำไปเพื่ออะไร เพราะมันคือเจตจำนงที่คุณเลือกลงมา เพื่อสิ่งนั้นอยู่แล้ว ขอแค่คุณค้นพบพลังงานภายในของคุณให้เจอค่ะ และเมื่อคุณรักพลังงานภายใน รักจิตวิญญาณภายใน พอใจกับทุกสิ่งที่คุณมี คุณจะมีความสุขกับภารกิจของคุณอย่างแท้จริงนะคะ จักรวาลและดวงดาวที่คุณจากมาก็คือซีเรียน บี ค่ะ ส่วนใครอยากได้ข้อมูลซีเรียน บี เพิ่มเติม ไปศึกษาในพอดแคสต์เกี่ยวกับ Star Seed Lightworker ของ Playlist Podcast ช่องมินวาได้นะคะ ใครที่อยากทักทายดูดวงส่วนตัวทักทายกันมาได้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ แล้วก็ทุกคนที่สมัคร เอฟ ซี ช่องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน ส่งพลังงานบวกให้แก่กันและกันต่อไปนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ